สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 ครับพบกันอีกแล้วนะครับในวิชาภาษาไทยนะครับ วันนี้นะครับเราจะเรียนกันในหัวข้อส่วนขยายในประโยคนะครับ ตามที่เราเคยเรียนมาแล้วนะครับส่วนประกอบของประโยคนะครับก็จะมี2ส่วนใหญ่ๆนะครับส่วนแรกก็คือภาคประธานนะครับ ก็คือผู้กระทำนะครับหรือเรียกสั้นๆว่าประธานนั่นเองนะครับและส่วนที่2ก็คือภาคแสดงนะครับก็คือสิ่งที่ประธานกระทำนั่นเองนะครับภาคแสดงก็จะประกอบด้วยกริยาแล้วก็กรรมนะครับซึ่งกรรมเนี่ยนะครับจะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับ เราลองมาดูส่วนประกอบของประโยคนะครับ ก็คือ2ส่วนตามที่พูดไปก็คือภาคประธานกับภาคแสดงนะครับก็คือผู้กระทำกับสิ่งที่ประธานกระทำนั่นเองนะครับ มาดูประโยคนี้ครับแมวจับหนูนะครับเมื่อเราแยกประโยคนี้ออกเป็น2ส่วนใหญ่ๆก็จะเป็นภาคประธานก็คือแมวครับ แมวก็จะเป็นประธานนะครับส่วนภาคแสดงก็คือ การที่ประธานเขาจับหนูนั่นเองนะครับกริยาก็คือคำว่าจับส่วนคำว่าหนูก็เป็นกรรมของประโยคนั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะเน้นในส่วนขยายในประโยคที่เป็นส่วนขยายประธานนะครับประธานมาแล้วครับประโยคนี้ก็คือแมวนะครับกริยาก็คือจับนะครับกรรมก็คือหนูนะครับทีนี้เราจะมาขยายประธานก็คือขยายคำว่าแมวนะครับเราก็จะขยายมันด้วยคำว่าสีดำเห็นไหมครับรูปประโยคก็จะเปลี่ยนไปเป็นแมวสีดำจับหนูนะครับและคำว่าสีดำก็คือส่วนที่มาขยายประธานก็คือขยายแมวนั่นเองนะครับ ลองมาดูส่วนขยายประธานกันอีกประโยคนึงนะครับจะได้เข้าใจยิ่งขึ้นนะครับประธานก็คือพ่อนะครับ กริยาคือรดน้ำนะครับกรรมก็คือต้นไม้นะครับทีนี้เราจะมาขยายพ่อกันเพราะว่าพ่อเป็นประธานของประโยคใช่ไหมครับ เราจะขยายด้วยคำว่า ของฉันนะครับรูปประโยคก็จะเปลี่ยนไปเป็น พ่อของฉันรดน้ำต้นไม้เห็นไหมครับคำว่าของฉันนะครับก็คือเป็นคำที่มาขยายคำว่าพ่อซึ่งเป็นประธานก็เรียกว่าการขยายประธานนะครับ เอาละครับคิดว่านักเรียนพอจะเข้าใจส่วนขยายในประโยคที่เป็นส่วนขยายประธานกันแล้วเราลองไปทำแบบฝึกหัดดูนะครับ แบบฝึกหัดในวันนี้นะครับก็คือนะเลือกกลุ่มคำต่อไปนี้เติมลงในช่องว่างให้เป็นส่วนขยายประธานที่เหมาะสมนะครับครูก็จะให้คำมาทั้งหมดสีขาวสีดำสีแดงของฉันของเธอตัวใหญ่ตัวเล็กนะครับทั้งหมด7คำแล้วก็จะให้แบบฝึกหัดมาทั้งหมด7ข้อนะครับโดยการเลือกคำที่อยู่ด้านบนนะครับ7คำมาเติมลงในช่องว่าง ไม่อนุญาตให้ซ้ำนะครับให้ใช้1คำต่อ1ข้อเท่านั้นเองนะครับ แบบฝึกหัดในวันนี้นะครับ ก็ทำในกระดาษนะครับ สมุดวิชาใดก็ได้นะครับทำเสร็จอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาที่ครูนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย สวัสดีครับ